วันนี้มาร่วมงานนะคะ Live Your Look Live Your Life นะคะ ก็ดีใจค่ะ ก็คือหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือช่วงเนี้ยคือทำงานทุกวันเลยแม่
เออ
คือไม่ได้มีเวลาพักเลย แล้ววันนี้วันนี้คือเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งต่อด้วย ใช่
หลังจากได้มาร่วมงานได้ทริค
ได้ เออได้ทริคอะไรยังไงไหม
ของทริค
ได้ trick ในการทำให้หน้าเราอิ่มฟู
กลับไป
และทำให้หน้าเราไม่อิดโรย คือเราอ่ะนอนน้อยทุกวันคือเอาตรงนะคือแทบไม่ได้นอน แทบไม่ได้นอนเลยค่ะทำงานทุกวันเลย แต่วันเนี้ย trick หลายอย่างเลยน่าจะทำให้รูปใบหน้าของเราหันไปองศาไหนก็สวย หรือการ pose การเดินการเหินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้คือได้ตอนที่พี่ลูกเกดคือ
เนาะ
พูดอยู่บนเวทีหนูก็ act ตาม
อ่า
หนูก็ทำเป็นตาม
แสดงว่า
นิดนิดนึง
เก็บข้อมูลไว้วันแต่งอะไรเงี้ยของจริง
เก็บข้อมูลนะแบบ
ก็ถ้า
อะไรจริงๆนะ
แล้วโพสอะไรเงี้ย
ก็นิดหนึ่งถ้าจะพูดก็ได้อย่างนั้นได้ใช่ใช่วันนี้ได้
เออเออ
trick เยอะเลยค่ะใช่
มันมีสิ่งไหนไหมที่เราแบบทำทั้งที่แบบว่ามันไม่ควรทำนะเหมือนแบบเอาหมอนมาปิด
เออเอา
เอ
กระโปรง
แบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่าอันนี้
คนดาราชอบทำ
ก็คือแต่อันนี้เห็นด้วยว่าเวลาเราใส่กระโปรงสั้น
เออ
หรือกางเกงขาสั้น ทุกคนจะติดหมอนหรือผ้าห่มปิดซึ่งอันเนี้ยมันทำให้บุคลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือเห็นด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือรู้เลยว่ามี trick แล้วว่าจะนั่งยังไงหรือจะปิดยังไงที่ไม่ต้องใช้หมอนกับพวกผ้าห่ม ใช่
ว่าวันนี้ก็ได้ทริคกลับไปเต็ม
ก็ได้ครับ
เยอะมากแม่ป้อมก็สอนเยอะมากเรื่องการแต่งหน้าเรื่องทำให้หน้าแบบไม่อิดโรยกันแบบว่าลง corrector ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ที่จริงเรามองว่ามันสำคัญในเรื่องบุคลิกเรื่องหน้าเรื่องอะไรในปัจจุบันนี้ที่จะ
อุ้ยหนูว่าหนูว่าสำคัญมากเลย เพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงอะทุกอย่างของเราอะ head to toe มันต้องสำคัญที่สุด หน้ารูปหน้าของเราการแต่งหน้าการแต่งกายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะการ pose การเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ posture การหันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าสำคัญทุกอย่างเลย
ให้ให้ฝากหน่อย
ใช่ อุ้ยฝากฝาก live your live your look live your life ด้วยนะคะ ฝากงานนี้ด้วยนะคืออยากจะบอกว่างานนี้คือได้ trick ดีๆไปเยอะแยะมากๆเลย แล้วก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดได้เลิกดี เลิกดีจดทะเบียนสมรส
ล่าสุดเลิกดีจดทะเบียนสมรส
ใช่ก็คืออย่างเหมือนอย่างที่บอกไปว่าเราจะย้ายเข้าบ้านกันแล้วประมาณแบบว่าอีกสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพี่ชินเขาก็เหมือนเราก็มีการคุยกันเรื่องนี้ว่าเออแบบพี่ชินก็อยากจะให้เกียรติฝั่งครอบครัวหนูด้วย เพราะว่าอยากจะให้เกียรติฝั่งป๊าป๊ามามีด้วย แล้วก็คุยกันว่าเอ้ยมันก็จะดีกว่า ถ้าเผื่อเราแบบว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ official อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันดีประจวบเหมาะกับเป็นวันก่อนวันเกิดหนูพอดี
อืม
ซึ่ง ก็ไม่ได้มูแต่ก็ไปดู
เออ
คุณคุณดูดวงมาคือ
แต่ไม่ถึงขั้นโม
ฝึก
แต่ว่าแต่ไม่ได้ดู
ไม่มูแต่ก็ไปดูดวงมานิดนึงว่าอ๋ออ๋อต้องเริ่มดีก็ก่อนวันเกิดก็เอ้ยมันก็จะปังปังปังก็ก็วันนี้แหละอะไรแต่เราแบบเงียบมากคือหนูไม่ได้พูดไม่ได้บอกใครเพื่อนหนูก็งง ทุกคนงง ใช่ประมาณนั้น
ถือ ถือเลิกดีถือเวลาดีด้วยไหมคะ
เวลาดีเลิกดีเวลาดีวันดีทุกอย่างเป๊ะ
เวลาบอกได้ไหมคะเวลาบอกได้ไหม
วัน อาจจะก็ช่วงเช้าค่ะ แล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่เพื่อนหนูคุณนนท์ขึ้นบ้านใหม่ด้วยคือทุกคนทุกคนคือแบบวันนั้นคือวันดีของทุกคนหลายๆคนเลยใช่
หมอดูบอกหมอดูบอกว่าจะปังใช่ไหมถ้าสมมติว่า
ซึ่ง
วันดีตามนี้
ตามเวลานี้
ใช่ใช่ก็บอกว่าคือถ้าบอกตามคือเลิกที่เลิกที่เราเลือกกันไว้อะค่ะก็คือเป็นเลิกเป็นวันและเวลาที่ดีที่สุดแล้วของเดือนของเดือนนี้ แล้วก็เป็นวันที่ลี่กับพี่ชินแบบดีตรงกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเออเป็นวันนี้แหละ
พอเพื่อนพอเพื่อนเพื่อนรู้เพื่อนเพื่อนตกใจไหมว่าเฮ้ยไปจดแล้วเหรอ
คือหนูก็มีเปรยๆกับเพื่อนนิดนึงว่าเขาเพื่อนก็ถามว่าแต่งเมื่อไหร่ลี่ก็บอกอ๋อแบบว่าเดี๋ยวคงแบบว่า จดก่อนแค่นี้หนูพูดแค่นี้แค่นี้เลยแล้วก็ลงรูปเลยเพื่อนก็เลยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็เพื่อนก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าหนูเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเผื่อเป็นแบบจดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบภายในมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกแบบงานแบบ wedding party อะไรเงี้ยอันนี้คือเพื่อนเต็ม steam เลยใช่
พอหลังจากที่เราจดแล้วเขาได้บอกอะไรกับเราไหมแบบวางปากกาลงปึ้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ เชื่อหนูไหมว่าวันนั้นตาชินคือไม่ช็อกเท่านี้
อ่ะ
คือพี่ชินอะไม่ไม่ได้มีน้ำตา แต่ฉันมีน้ำตา เพราะว่าหนูแบบว่า มันคือเขาเรียกว่าอะไรแบบ
มันไม่ใช่แค่คบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
moment สำคัญนะคู่กัน
ใช่มันคือมันมันคือเหมือนแบบ
เนาะ
official จริงๆอะค่ะ แล้วก็แบบหันไปแล้วเอ้ยแบบสวัสดีคุณสามีอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ
เป็น feel นั้น
ชินหรือยังคะชินปากหรือยังคะ
มันเออมัน
ไม่ชิน ไม่ชินปากแล้วคือ ตอนที่เขาเรียกแบบภรรยาไว้ว่าว้ายตายแล้วหยุดอะไรอย่างเงี้ยว้ายหยุดปุ๊บ
หูมันดับเหรอแม่
เขาเรียกว่าเมียแล้วนะ
เออเขาเรียกภรรยาเมียแล้วนะเธอนะ
เออเออ
ก็ก็จะมงจะเมียจะไว้จะหนูว่าอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูแบบอย่าเพิ่งยังไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่หนูว่าพอปากกาเซ็นปุ๊บหนูน้ำตาไหลเลย
อืม
เพราะหนูหันไปว่าอ๋อเธอแล้วเนาะอืมโอเค
เออ
หลังจากนี้ก็จะ
เออก็ต้องเธอแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากนี้ก็จะเป็นเธอตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
จากนี้ชีวิตคู่มันจะแบบต้องแบบอะไรยังไง
คือหนึ่งก็คือวางแผนอนาคตวางแผนอนาคตกันที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ชัดเจนกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางแผนการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ งานที่อยากจะทำร่วมกันธุรกิจต่างๆ ที่จะทำร่วมกันมันก็เหมือนชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นเป็นรูปเหมือนแบบมันชัดเจนมากๆเลยค่ะประมาณนี้
จังหวะที่เขาพูดคำว่าภรรยา มันหูดับมันวิ่งไปเลยไหมคะ
อ่า
มันไม่หูดับแต่มันจั๊กจี้
เออ
มันแบบอยากจะอุดหู เพราะว่ามันมันไม่ชิน
อ่า
แต่คือแบบอย่างโอเคเหมือนแบบ คนไทยสมัยนี้ก็จะเรียกแบบอ่ะเรียกเรียกโอ้ผัวผัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือหนูอ่ะพอจะมาเรียกจริงๆอ่ะหนูแบบ
อ่ะ
อะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกอย่างเรียกอย่างได้เรียกอย่างผัวชะผัวขาอะไร
เรียกเรียกอย่างเออ
ผัวขาอะไรเงี้ย
แบบนั้นนะ
เราไม่เรียกคืน
หรือว่าตีกัน
เรียกได้ค่ะ
แกล้งคืนอะไรอย่างเงี้ยไง
หนูเรียกหนู
พร้อมเรียกได้
หนูเรียกแต่หนูก็แบบแต่หนูเรียกคุณสามีก่อนหนูเรียกคุณสามีก่อนว่าให้เกียรติก่อนคุณหลังจากนั้นมาก็จะเป็นคำศัพท์อื่นใช่
อ่า
แต่ไม่ธรรมดามันเปลี่ยนไปเลย
ตามมา มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะมันเปลี่ยน
แต่เขาเรียกเรียกเมียออกสื่อไปแล้วนะ
หรอ
ใช่ตั้งแต่แรกอะ
กล้าดีมากเลย
เขาเรียกบ่อยไหมพี่ลี่
เออ
เขาเรียกบ่อยยิ่งกับเพื่อนเขาจะบอกเวลาเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรเวลาเพื่อนบอกว่าเอ้ยชินไปไหมเขาจะบอกไม่ไม่ถามเมียก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เรามี moment นั้นบ้างไหม
ไม่มีไปเลย
ขอถาม
ไม่มีถ้าเพื่อนบอกว่าไปสิไปสิมึงไป
เดี๋ยวก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
กลัวตามหัวก่อนอย่างเงี้ย
ไม่มีจ้ะไม่มีผัวตามทุกวันนี้โอ๊ย
เออ
นั่นไง
เหมือนกับบิกินี่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบเราได้แบบให้เขาเช็ครูปก่อนไหมก่อนที่เราจะโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไง
หนูส่งหาเขาคือ
อ๋อเขาเลือกให้อย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็ไม่เลือกให้เขาก็บอกว่าแบบเทหมดหน้าตักอะไรอย่างงี้เป็น
เออ
feel feel นะเขาเป็น feel ขำๆเขาไม่ห้ามไม่อะไรเลยค่ะใช่ใช่เพราะว่าก็โตแล้วอะไรแล้วคือหนูอ่ะคิดหนักมากว่าจะลงเพราะว่าเราไม่เคยลงแบบ
อ่า
ขนาดนี้เอาง่ายๆดีกว่าแต่หนูอยากจะ empower ผู้หญิงด้วยเพราะแบบถึงแม้เราผู้หญิงทุกคนแต่แต่ละคนรูปร่างแบบแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะ empower ผู้หญิงด้วยแบบทุกคนสวยในแบบของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ว่าพอทุกอย่างแบบลงตัวแล้วแต่งแล้วทุกอย่างบ้านทุกอย่างครบเสร็จหมดทุกอย่างจบพร้อมที่จะมี
ประมาณนั้น
baby เลยไหมหรือยังไง
จริงๆอะคือตอนเนี้ยมันเหมือนเรายังแยกร่าง แต่ละงานยังไม่ค่อยได้เลยค่ะพี่คืออยากจะมีคือลี่รักเด็กมากพี่ชินก็รักเด็กมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กทำให้เราโลกสดใสมากๆเลยแต่
อ่า
มันต้องอยากจะทำงานเก็บเงินแล้วก็คือเราบ้างานทั้งคู่อาจจะ
ให้
แต่คือหนูแบบปล่อยธรรมชาตินะคือทุกอย่างเป็นตามตามธรรมชาติไม่ได้อยากจะ
อ่า
fix มันถ้าถ้าเขาจะมาคือเขาจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีแบบ fix ขนาดนั้น
มีคุยกันไหมว่าอยากได้สักกี่คนอะไร
มีค่ะมีมีคุยกันไว้มีคุยกันไว้
คุยไหมไหม
ก็ จริงๆอ่ะนี่อยากได้แบบสองพอแล้วหนึ่งสองพอแล้วแต่คือเขาก็บอกเออถ้ามีถ้า
ต่อ
น้องๆเขามีเพื่อนกันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเขาก็คือแล้วเขาแล้วแต่เราเพราะเราเป็นคนแบบอุ้มไงใช่เขาแล้วแต่เราเลยประมาณนั้น
โอเค